สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์แดงรอซัมรอเช็คฟิตสามแข้งหลักก่อนบูท็อฟฟี่ศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ อาร์เนอ สล็อตกับเมียดคนลิเวอร์พูลต้องเจอกับเรื่องปวดหัวไม่น้อยในช่วงพักเบรกทีมชาติเนื่องจากสามผู้เล่นตัวหลักอย่างอลิซงเบเกอร์ อิบราฮิมาโกนาเต้และไรอันสกาเฟนแบกต้องทดสอบความฟิตว่าจะพร้อมลงเล่นในเกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่จะเปิดแอนฟิลด์รับการเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่สามเมษายนนี้ได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงครองตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้อย่างเหนียวแน่น โดยมีแต้มนำห่างทีมตามอย่างอาร์เซนอลมากถึงสิบสองคะแนนและเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่เก้าเกมแต่ความกังวลก็ยังคงมีอยู่พอสมควรจากการพักเบรกทีมชาติครั้งนี้ ขณะเดียวกันหลังจากเกมแรกบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง ที่กูดิสันพาร์คแบบน่าเสียดายหลังโดนเจมส์ทาคอฟสกี้ทำประตูตีเสมอในช่วงนาทีที่เก้าสิบแปดนั้นลูกทีมของอาร์เนอ สล็อตรวมถึงสาวกเดอะค็อปก็เต็มไปด้วยแรงกระตุ้นที่จะแก้มือเต็มที่ อย่างไรก็ตามครับในเวลานี้ลิเวอร์พูลต้องเจอกับความท้าทายในเรื่องอาการบาดเจ็บและสภาพร่างกายของอลิซงโคนาเต้และกราเฟนแบร์กซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าผู้เล่นทั้งสามรายพร้อมจะลงเผชิญหน้ากับเอเวอร์ตันอลิซงถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่บราซิลพบกับโคลัมเบียหลังปะทะกับเดวินสันซานเชสแม็กโกในวัยสามสิบสองปีจะโพสต์อัปเดตผ่านโลกโซเชียลมีเดียเพื่อคลายความกังวลโดยยืนยันว่าสบายดีแต่เจ้าตัวก็ยังต้องปฏิบัติตามขั้นตอนตรวจสอบร่างกายและดูแลอย่างใกล้ชิดด้านกราเฟนแบร์กเพิ่งถอนตัวออกจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ด้วยปัญหาความฟิตแม้จะมีรายงานว่าการตัดสินใจนี้นั้นเป็นแค่การป้องกันเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าถึงขอบเขตของอาการหรือระยะเวลาในการพักฟื้นเพื่อกลับมาลงสนามอีกครั้ง ขณะที่โคนาเต้ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมที่ฝรั่งเศสพบกับโครเอเชียแม้ดิเยเดชองกุนซือตาไก่ก็มีการระบุว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเรื่องความฟิตมากกว่าเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บแต่ตัวผู้เล่นก็ยังคงประเมินอาการอย่างละเอียดอีกครั้ง นอกจากนี้ลิเวอร์พูลนะครับยังมีผู้เล่นอีกถึงสี่รายที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์บาดเจ็บและหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมพบกับเอเวอร์ตันประกอบไปด้วยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนซึ่งได้รับบาดเจ็บข้อเท้าในเกมพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงทำให้เขาพลาดในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพไปแล้วและยังต้องพักอีกหลายสัปดาห์ขณะที่คอนเนอร์บราดลีย์ก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์เหนือในสัปดาห์นี้หลังจากได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ส่วนโจโกเมสและเทเลอร์มอร์ตันก็ผิดเทอมยาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด่วนหงแดงว่ายังไงเอเย่นเผยปีดดาวรุ่งลียงฝันย้ายซบหงแดงตามรอยตำนานแข้งแอฟริกา โบโบโฟฟาน่านะครับเอเย่นต์ส่วนตัวของมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของโอลิมปิกลียงเปิดเผยว่านักเตะในความดูแลของตนมีความฝันที่อยากจะย้ายไปยังลิเวอร์พูล เพื่อเดินตามรอยเท้าระดับตำนานของบรรดาแข้งรุ่นพี่ชาวแอฟริกันของหงส์แดง ฤดูกาลนี้นะครับโฟฟาน่าระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับลียงหลังซัดไปสี่ประตูกับทำอีกสี่แอสซิสต์จากยี่สิบสี่เกมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสรวมถึงซัดไปหกลูกและทำหนึ่งแอสซิสต์จากเก้าเกมหลังสุดในศึกยูโรปาลีกซึ่งทำให้เจ้าตัวได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็ถูกเชื่อมโยงให้เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจดาวเตะในวัยเพียงแค่สิบเก้าปีซึ่งมีเชื้อชาติกีนีและเลือกเล่นกับทีมชาติเบลเยียมและติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งเกมซึ่งโบโบโฟฟาน่าก็ยืนยันว่านักเตะในความดูแลของตนพร้อมที่จะย้ายไปทำตามความฝันที่แอนฟิลด์เช่นกัน โบโบกล่าวว่าตัวเลือกในใจของเขาคือลิเวอร์พูลและมีศักยภาพที่จะกลายเป็นผู้เล่นขาประจำในทีมได้ในเหนือสิ่งอื่นใดเราหวังว่าเขาจะสืบทอดตำนานนักเตะชาวแอฟริกันอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และเอลฮัจจิดิยุบ แต่ตอนนี้เราอาจจะเลือกทีมอย่างนิวคาสเซิลก่อนเพราะพวกเขาเป็นสโมสรที่มีโครงสร้างที่ดีซึ่งอาจเป็นก้าวแรกในการหาประสบการณ์ก่อนจะย้ายไปอยู่กับสโมสรระดับท็อปห้าของยุโรปก็ได้เขามีโปรไฟล์ที่จะประสบความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกได้แน่นอนเขามีศักยภาพคล้ายกับฮามัดดิโรของแมนยูนั่นคือความเร็วผลกระทบต่อทีมและความสามารถในการสร้างโอกาสไม่มีข้อสงสัยเลยว่าเขาสามารถระเบิดฟอร์มได้ อย่างไรก็ตามสำหรับลียงคงไม่อยากเสียดาวรุ่งฝีเท้าดีอย่างโฟฟาน่าไปและนักเตะก็ยังมีสัญญาผูกมัดกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด อยู่แล้วแต่ปัญหาเรื่องการเงินของสโมสรทำให้พวกเขาต้องถูกควบคุมโดย ดี เอ็น ซี จี ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลทางด้านการเงินของฟุตบอลฝรั่งเศส นอกจากนี้รายงานระบุว่าลียงจำเป็นต้องลดหนี้ลงให้ได้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกปรับตกชั้นจากลีกเอิงซึ่งเป็นการบีบให้พวกเขาต้องปล่อยนักเตะออกไปและโฟฟาน่าก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่ถูกพิจารณาหากได้รับค่าตัวที่เหมาะสมโบโบกล่าวทิ้งท้ายว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณค่าสำหรับทีมเขานำความเร็วและผลกระทบมาสู่ทีมด้วยเขามีศักยภาพที่จะเป็นส่วนสำคัญของทีมและเป็นผู้เล่นระยะยาวได้อย่างไรก็ตามอย่างที่ทราบกันดีว่าลียงอยู่ภายใต้การดูแลของ ดี เอ็น ซี จี และจะต้องขายผู้เล่นบางคนออกไปอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ทุกอย่างยังคงเป็นไปได้เขากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆและเหนือสิ่งอื่นใดเขารู้วิธีที่จะตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมในการเล่นระดับชาติและระดับยุโรป กูรูชี้ชัดบอร์ดบริหารหงแดงคิดมากจนเจองานยากในการรั้งสามนักเตะสตาร์ดัง พอล กอตนักข่าวจากลิเวอร์พูลสื่อชั้นนำแสดงความคิดเห็นว่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลคิดมากเกินไปจนพบกับความยากลำบากในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นคนสำคัญอย่างโมซาลาห์เวอร์จิล ฟานไดค์และเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนหลังจากสถานการณ์ณปัจจุบันดูเหมือนจะไม่ก้าวหน้าไปเท่าที่ควร ซาลาห์และฟานไดค์ดูเหมือนจะยังคงแสดงความตั้งใจที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปส่วนในกรณีของเทรนต์มีข่าวลือหนาหูว่าเจ้าตัวกำลังจะย้ายไปเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งความล่าช้าในการทำข้อตกลงฉบับใหม่ของทางบอร์ดบริหารหงส์แดงสร้างความผิดหวังให้กับสาวกเดอะค็อปและตัวนักเตะเองขณะเดียวกันกอตมองว่าจากการทำงานที่เฉื่อยชาของบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหาโดยระบุผ่านพอดแคสต์บลูเรดว่าปัญหาใหญ่ที่สุดอาจมาจากการที่ลิเวอร์พูลเสี่ยงจะเสียผู้เล่นเหล่านี้ไปโดยไม่ได้รับค่าตัวใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของซาร่าซึ่งเคยปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งนั้นตัวเลขค่าตัวซาร่าขึ้นไปสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หากตัดสินใจย้ายทีมครั้งนี้แบบฟรีเอเย่นต์ลิเวอร์พูลอาจสูญเสียทรัพยากรที่สำคัญทั้งในด้านการเงินและศักยภาพ ความลังเลของลิเวอร์พูลอาจเกิดจากการพิจารณาเรื่องอายุของนักเตะซาร่าและฟานไดค์จะมีอายุครบ สามสิบสาม ปีและ สามสิบสี่ ปีในปีนี้ซึ่งนำไปสู่ความกังวลเกี่ยวกับการให้สัญญาระยะยาวที่อาจไม่คุ้มค่าในระยะถัดไป ยกตัวอย่างว่าหากซาร่าได้สัญญา สาม ปีแต่ฟอร์มการเล่นเริ่มลดลงในปีสุดท้ายสโมสรยังคงต้องแบกรับค่าจ้างมหาศาลอยู่ดีซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลพยายามหลีกเลี่ยงบางสโมสรอาจมองต่างออกไปโดยเลือกที่จะใช้ประโยชน์จากนักเตะระดับสูงในช่วงระยะเวลาสั้นๆแม้ว่าจะต้องลงทุนมากก็ตามลิเวอร์พูลเองกลับดูเหมือนว่าจะระมัดระวังในเรื่องนี้จนเกินไปซาร่าอาจเรียกร้องค่าจ้างที่สูงขึ้นซึ่งเป็นประเด็นที่สโมสรดูเหมือนไม่พร้อมจะตอบสนองในตอนนี้สถานการณ์จึงยังไม่มีความชัดเจนและเป็นเรื่องที่กดดันให้สโมสรต้องแสดงวิสัยทัศน์ที่เด็ดขาดในอนาคตต่อไปพอกอตกล่าวทิ้งท้าย เจอราร์ดหัวเสียตำหนิสเปียริงกลางเกมการกุศลตำนานลิเวอร์พูล อดีตกัปตันทีมหงส์แดงสตีเวนเจอราร์ดแสดงความมุ่งมั่นแม้เป็นเกมกระชับมิตร สตีเวนเจอราร์ดนะครับตำนานกัปตันทีมลิเวอร์พูลแสดงความหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดเจนใส่เจสเปลิงอดีตเพื่อนร่วมทีมในเกมการกุศลตำนานลิเวอร์พูลพบกับตำนานเชลซีที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันก่อนโดยแสดงเห็นว่าเขายังคงมีความกระหายในชัยชนะแม้จะเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงสิบนาทีแรกของครึ่งแรกเมื่อเจอราร์ดพยายามจะทำประตูจากการวิ่งทะลุขึ้นไปในกรอบเขตโทษและรอรับบอลจากเดอะเคาที่ริมเส้นฝั่งขวาอย่างไรก็ตามสเปลิงซึ่งทำหน้าที่จ่ายบอลให้กับเดอะเคาไม่ได้ทำตามขึ้นมาช่วยเกมรุกทำให้เชลซีสกัดบอลทิ้งไปได้หลังจากนั้นเชลซีได้ครอบครองบอลและเจอราร์ดแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดด้วยการยกมือขึ้นแสดงความผิดหวังที่เกมรุกของทีมล้มเหลวอาการดังกล่าวสร้างความขบขันให้กับผู้บรรยายอย่างปีเตอร์แม็กซ์คอร์ดอลและฟิลทอมสันแม็กคอร์ดอลนะครับกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่าในระหว่างการถ่ายทอดสดโดยบอกว่าเจอราร์ดเทศนาสเปลลิงอย่างหนักซึ่งทำให้ทอมสันอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหัวเราะออกมา เจอราร์ดลงสนามร่วมกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างปีเตอร์คลาวส์ ซามิฮูเปีย และเยสซี่ดูเด็ก ในเกมการกุศลที่จัดขึ้นเพื่อระดมทุนให้กับมูลนิธิ แอล เอฟ ซี Foundation โดยเซอร์เคนนี่เดลกริชทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมร่วมกับผู้ช่วยอย่างเอียนรัต จอห์นเอลริด และจอห์นบาร์ ทางฝั่งเชลซีก็มีตำนานอย่างโค้ชมาเกเลเล่ เจมี่ฟอยฮัสแบงค์ และจานฟังโกโซล่าเข้ามาร่วมทีมก่อนเริ่มเกมปีเตอร์เขาได้กล่าวถึงความตื่นเต้นที่ได้กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์และได้ฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่า Training Center แห่งใหม่ เขายังกล่าวถึงฟอร์มการเล่นของนักเตะลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับฤดูกาลแรกของอาร์เนอ สล็อตในฐานะผู้จัดการทีมโดยกล่าวว่าผมคิดว่ามันเป็นฤดูกาลที่ประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อกับเกมฟุตบอลหนึ่งสัปดาห์ไม่ได้ตัดสินอะไรแน่นอนว่ามันไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีหลังจากแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ผมคิดว่าเมื่อพิจารณาสองเกมแม้แต่แฟนลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งที่สุดก็คงต้องยอมรับว่าพวกเขาอาจจะสมควรได้รับชัยชนะ ผมไปชมเกมคาราคัพรอบชิงชนะเลิศและมันก็ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เราได้เห็นในฤดูกาลนี้แต่ถ้าคุณย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลและบอกว่าคุณจะนำเป็นจ่าฝูงและยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์แฟนลิเวอร์พูลทุกคนคงจะยอมรับนั่นคือสถานการณ์ที่พวกเขาเป็นอยู่ผมคิดว่าเราต้องพิจารณาเรื่องนี้หลังจากเจอเก้นจากไปการที่อาร์เนอร์เข้ามาและทำได้แบบนี้มันน่าทึ่งมากทุกคนต้องใจเย็นและมองในแง่บวก เคอร์เกสส่งสัญญาณอีกครั้งลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าแบ็กซ้ายดาวรุ่งเสริมทัพ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของบอร์นมัธอย่างใกล้ชิดโดยที่ผลงานของเขานั้นโดดเด่นในฤดูกาลนี้อย่างมากทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โดนจับตามองในตำแหน่งแบ็กซ้ายและดึงดูดความสนใจจากทีมหงส์แดงด้วยวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวเก่าของลิเวอร์พูลอาจจะกำลังเข้าสู่ช่วงปลายของการค้าแข้งในขณะที่เคอร์เกสซึ่งมีอายุน้อยกว่าเกือบสิบปีได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในแอนฟิลด์ ฤดูกาลนี้นะครับเคอร์เกสทำไปแล้วสองลูกกับอีกห้าแอสซิสต์ให้กับบอร์นมัธและดูเหมือนว่าเขากำลังก้าวไปอีกขั้นในอาชีพการค้าแข้งของเขาหากมีการแข่งขันเพื่อคว้าตัวแบ็กซ้ายที่มีค่าตัวประมาณสี่สิบล้านปอนด์รายนี้ลิเวอร์พูลมีข้อได้เปรียบที่สำคัญเหนือคู่แข่ง อาวุธลับของลิเวอร์พูลในการคว้าเคอร์เกส ประการแรกริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทางด้านเทคนิคที่บอร์นมัธและเป็นผู้เซ็นสัญญาคว้าตัวเคอร์เกสมาจากอาเซตอัลมามาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลอาจมีช่องทางการสื่อสารที่ง่ายกว่าทีมอื่นๆเช่นยูเวนตุสหรือแมนยู ประการต่อมาซึ่งอาจเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของลิเวอร์พูลนั่นคือความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างเคอร์เกสกับโดมินิกโซบอสไลเพื่อนร่วมทีมชาติฮังการี ทั้งคู่ไม่เคยปิดบังความสนิทสนมของพวกเขาทั้งในการให้สัมภาษณ์กับสื่อและโพสต์บนโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นการจุดประกายข่าวลือว่าโซบอสไลอาจมีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวให้เคอร์เกสย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและเคอร์เกสเองก็ยิ่งเติมเต็มเชื้อไฟให้กับข่าวลือนี้ไปอีกเมื่อเขาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับโซบอสไลในช่วงเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติฮังการี โซบอสไลปรากฏในโพสต์ของเคอร์เกสแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากก็ไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์ดังกล่าวโดยย้ำเตือนเคอร์เกสว่าอนาคตของเขาควรอยู่ที่แอนฟิลด์ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โซบอสไลปรากฏตัวบนโซเชียลมีเดียของเคอร์เกสอย่างไรก็ตามเมื่อเดือนที่แล้วเคอร์เกสได้ลบโพสต์ที่มีโซบอสไลออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งสร้างความสงสัยให้แก่แฟนบอล ในเกมยูฟ่าเนชั่นลีกรอบเพย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นนัดแรกฮังการีแพ้ตุรกี หนึ่งสาม ที่อิสตันบูลและพวกเขาหวังว่าเคอร์เกสและโซบอสไลจะช่วยพลิกสถานการณ์ในเกมเล็กที่สองเคอร์เกสโพสต์ข้อความโซเชียลมีเดียหลังจบเกมโดยให้สัญญาว่าเราจะทุ่มเททุกอย่างในวันอาทิตย์ก่อนเกมเล็กที่สองและใครกันที่กดไลค์โพสต์ดังกล่าวใช่แล้วเขาคือกัปตันทีมชาติฮังการีและว่าที่เพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลในอนาคตโดมินิกโซบอสไลนั่นเอง ด่วนคาดหงส์หรือทีมได้เงินซื้อแข้งใหม่สองร้อยล้านปอนด์ โดยซันนะครับสื่อของเกาะอังกฤษรายงานมาว่าลิเวอร์พูลอาจจะทำการปล่อยผู้เล่นออกจากทีมหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อหาเงินให้อาร์เนอ สล็อตเสริมทีมที่ต้องการ แม้ทีมจะล้มเหลวในฟุตบอลถ้วยทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาราคัพและเอฟเอคัพแต่ในพรีเมียร์ลีกถูกมองว่าพวกเขาคงไม่พลาดที่จะคว้าแชมป์ไปครอบครองในที่สุด แม้จะเป็นที่น่าพอใจในปีแรกของการทำงานของสล็อตแต่ความผิดหวังในบอลถ้วยที่ทีมทำผลงานได้ดีก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลผิดหวังด้วยเช่นเดียวกัน นักเตะที่ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานคาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมไปเมื่อจบฤดูกาลนี้โดยมีการระบุชื่อนักเตะอย่างดาร์วินนูนเยสที่ทำผลงานที่น่าผิดหวังรวมถึงลุยดิอาร์ตที่ยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยทางทรานเฟอร์มาร์เก็ตเว็บประเมินค่าตัวดิอาร์ตที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ส่วนนูนเยสมีราคาราว สี่สิบสองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ คนอื่นก็มีอย่างเช่นฟาริโกเกียซ่าที่อาจจะกลับไปอิตาลีโดยมีค่าตัวราว สิบห้าจุดสอง ล้านปอนด์วาโตรุเอนโดที่มีค่าตัว แปดจุดสี่ ล้านปอนด์ไทเลอร์มอร์ตันอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ล้านปอนด์โจโกเมส ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์และกอตตาสมิกัสที่ สิบหกจุดแปด ล้านปอนด์ อีกคนที่น่าจะย้ายออกจากทีมแน่ๆก็คือเควินเคโลเฮอร์คาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์รวมแล้วคาดว่าลิเวอร์พูลจะได้รับเงินราวๆ สองร้อยจุดสี่ ล้านปอนด์ให้อาร์เนอ สล็อตใช้เสริมทีมใหม่ เราปิดท้ายกันที่ลิเวอร์พูลพร้อมฟังข้อเสนอซื้อเอเลียตซัมเมอร์นี้ โอ้ยปล่อยมันเบิดซะใครว่าแนวนั้นลิเวอร์พูลเตรียมรับฟังข้อเสนอสำหรับฮาร์วีย์เอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ กองกลางรายนี้แสดงความหงุดหงิดกับการไม่ได้โอกาสลงเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตในฤดูกาลนี้และล่าสุดสกายดอลลันส์หรือว่าสกายสปอร์ตเยอรมันรายงานมาว่าลิเวอร์พูลยินดีที่จะขายอดีตดาวรุ่งฟูลแลมด้วยราคาที่เหมาะสมเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล เอเลียตเคยกล่าวเมื่อต้นปีนี้ว่าเราเคยพูดคุยเรื่องเหล่านี้กันแต่ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเท่านั้นยังมีนักเตะคนอื่นในทีมที่อาจไม่ได้ลงเล่นมากเท่าที่ต้องการและอาจจะกำลังทำสิ่งเดียวกันอยู่ผมแค่ต้องทำงานหนักต่อไปผมพยายามช่วยทีมให้ดีที่สุดเมื่อจำเป็นและรอโอกาสของตัวเองผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ลงเล่นในทันทีผมอยากช่วยทีมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และสโมสรและทุ่มเทเต็มที่ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ